จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องเล็กมาอีกเทื่อนึงละจ้ะ มาอีกแล้ว อยู่บ้านผู้เดียวละจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านผู้เดียวละก็นั่งเฮ็ด นั่งเฮ็ดการบ้านจ้ะพี่น้อง นั่งเฮ็ดการบ้าน อากาศข้างนอกก็ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝน ฝนแจมไอ้แจมหิมะจ้ะพี่น้อง เป็น เป็นใจ ใจบ่ บ่กระชุ่มกระชวยพี่น้อง <laughs> มัน มันเป็นนำอากาศรึใดบุน้องเล็กก็บ่รู้ <laughs> เป็น เป็นหดหู่แหมพี่น้อง เป็นใจหดหู่จั่งใดบุ จักน้องเล็กบ่รู้ ห่า ห่าลางเที่ยมัน พี่ พี่น้องเคยเป็นบ่จ้า ไอ้ เคย เคยเป็นคือน้องเล็กบ่ ห่าลางเที่ยอยู่ อยู่ซื่อซื่อนี่ก็มี มีความรู้สึกว่ามัน มันหดหู่ในใจแหมพี่น้อง มันหดหู่หรือว่า หรือว่ามันคิด มันคิดหลายเรื่องโพด พี่น้องเคยท้อ เคย เคยเมื่อยกับอิหยังบ่ที่ว่าเฮ็ดแล้วเราบ่รู้ว่า เราบ่รู้ว่ามัน มัน มันสิเป็นจั่งใดน่ะ มันเคยแบบคือเรา เรา เราเหลียวบ่เห็นอนาคตเราน่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยเป็นคือน้องเล็กบ่ ตอนนี้น้องเล็กมานั่ง มานั่งอ่านหนังสือเนาะจ้ะ มานั่งอ่านหนังสือ มานั่งเรียนหนังสือก็เลยคิดบ่ บ่รู้ว่าน้องเล็กคิด คิดหลายบ่จ้ะ มาจากโรงเรียนเสร็จแล้วจ้ะ มาจากโรงเรียนก็เฮ็ดคลิปลงไปคลิปหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ตก ตกตอนแลงมาก็มานั่งเฮ็ดอันนั้นอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มา มาเฮ็ดการบ้านจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่น้อง เฮ็ดการบ้านเฮ็ดไปเฮ็ดมามันรู้สึกว่ามันมีความรู้สึก พี่น้องเคย เคยเป็นบ่จ้ะ คือน้อง น้องเล็กตอนนี้น้องเล็กมีความรู้สึกว่า อ่า มันจั่งใดล่ะ มัน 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 มันมืด มันยังมืดอยู่แหมจ้ะพี่น้อง มันมืด คือจั่งมืดหยังว่าติจ้ะ ไอ้ เรียนเราก็เรียนได้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เรียนก็เรียนได้ส่ำนี้ แล้วก็จักยามใด ไอ้ ได้ การเรียนนี่น้องเล็กก็ น้องเล็กก็บ่ได้ว่า แต่ แต่ว่าหนึ่งเราก็อยากได้ อยากเฮ็ดงานแหมพี่น้อง อยากเฮ็ดงาน เราสิมานั่งเรียน มานั่งเรียนเรียนเรียน แต่น้องเล็กก็เข้าใจอยู่ว่าการเรียนน่ะมัน มันไต่เต้าไปหา ไต่เต้าไปหางาน หา หา หาการ แล้วก็ถ้าเราได้ ได้งานได้การมันก็คือ มันก็คือเป็น เป็นที่มาของไอ้เงินคำเนาะจ้ะ ที่ ที่ว่า อ่า อนาคตที่ว่าเราต้องการน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าน้องเล็กมานั่ง มานั่งเรียนจ้ะ มานั่งเรียนแล้วก็มานั่งเบิ่ง แล้วบัดนี้ก็มานั่งคิดเดะพี่น้อง เอ๊ะ แล้วมันสิจักเดือนจักปี จั่งสิได้งานจ้ะพี่น้อง จั่งสิได้งาน จั่งสิเหลียวเห็นอนาคตของเจ้าของน่ะจ้ะพี่น้อง มันมันมานั่งคิดแล้ว หรือว่าน้องเล็กสิคิดคิดหลายไปบ่แล้วก็อ่าแล้วแล้วก็เลยกลายเป็นเป็นท้อน่ะพี่น้อง ถามว่าถามว่ามื้อนี้ท้อบ่พี่น้องท้อมันมันเป็นจั่งใดบุมันเป็นใจหดหู่เป็น โอ๊ยน้องเล็กบ่รู้บ่รู้สิอธิบายจ้ะพี่น้องบ่รู้สิอธิบาย เพราะว่ามันมันเหลียวบ่เห็นอนาคต <laughs> มันเหลียวบ่เห็นอนาคตจ้ะน้องน้องเล็กก็เข้าใจอยู่ว่า คือตั้งใจเรียนอย่าใจร้อน แต่อย่าอย่าใจร้อนคือแบบว่า ไปเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไอ้ไอ้ผู้เพิ่นที่ว่ามาอยู่มาอยู่ก่อนเพิ่นยังบ่ได้งานได้การจ้ะมันก็แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าจั่งน้องเล็กนี่จักเป็นหยังน้องเล็กจั่งคิดว่าติจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าถ้าน้องเล็กมีเงิน มีเงินแล้วก็พ่อใหญ่ให้เงินเดือน แล้วก็ได้เงินเดือนได้เงินอันนั้นอันนี้เข้ามา แล้วก็ทางบ้านสำบายน่ะมันมันบ่ได้คิดยากเดะเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็มีหัวสมองที่ว่าเราสิเราเราเราสิเรียนไปแล้วก็ก็คือค่อยไต่เต้าไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าในลักษณะอีตรงที่ว่าทางบ้านก็ยังทันได้สำบาย แล้วเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ยังบ่รู้ว่าสิมีเข้ามาทางใด แล้วทางบ้านก็ต้องใช้ทางบ้านต้องใช้ต้องสอย พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะน้องน้องเล็กมานั่งคิด โอ๊ยตายตายตายไอ้ที่ว่าน้องเล็กเฮ็ดเฮ็ดคลิปคลิปคลิปไปพี่น้อง พยายามสิสิสิม่วนสิหัวกะก็มีน้องเล็กมีความสุขเดะจ้ะที่ที่ว่าเฮ็ดคลิปคลิปไปจ้ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าทางในน่ะห่าลางเที่ยจบคลิปแล้ว ทางในมามาคิดมาเห็นว่าเจ้าของเออเจ้าของกินอันนี้เดะก็บ่ได้กินดีกินเลิศกินหรูดอกพี่น้อง แต่ว่าถามว่า ถามว่าเวเวลาเวลาเราเวลาเรากินเนาะพี่น้อง เวลาเรากินเราอยู่ ถามว่าคนข้างหลังน่ะเราเพิ่นได้กินหยังเพิ่นอยู่จั่งใดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อั่นมื้อนี้น้องเล็กมาเรียนหนังสือแล้วก็มาไล่เบิ่งวิดีโอเจ้าของจ้ะพี่น้อง มาไล่เบิ่งวิดีโอเจ้าของ แล้วก็มานั่งคิดเด้พี่น้อง ยามใดล่ะ ไอ้ย้อนย้อนมาถามตัวเจ้าของ พี่น้องย้อนย้อนถามตัวเจ้าของนี่ล่ะ เล็กยามใดยามใดยามใดสิสำบายยามใดเธอสิสำบาย อ่าย้อนถามตัวเจ้าของเองนี่ล่ะจ้ะพี่น้องยามใด ย้ำคิดตลอดแล้วก็พยายามให้กำลังใจเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าคิดหลายค่อยไต่เต้าไปค่อยไต่เต้าไป แล้วก็ อ่า ห่าลางเที่ยมันก็อดคิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อด อดคิดบ่ได้เพราะว่า เพราะว่า ไอ้ภาระเรามันยังหนักตึง แล้วก็การที่เราค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง นี่ล่ะน้องเล็กมา โอ๊ย ตายตาย น้องเล็กมานั่งคิด คิด คิด คิดไปคิดไปก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง คิดก็ได้แต่คิดจ้ะ ก็ได้แต่คิด แต่ว่าน้องเล็กก็เพียงแค่ว่ามื้อนี้มีมันมีความรู้สึกว่ามันท้อ ท้อ คือว่าท้อหยังว่าติจ้ะพี่น้อง ท้อมันยังมองบ่เห็นอนาคต อนาคตเราน่ะ มันยังมืด ขี้ร้ายก็ ขี้ร้ายก็ อ่า ได้รู้แหน่เนาะว่า เออ เดือนนั้นเดือนนี้ เออ ยามนั้นยามนี้สิได้เฮ็ดงาน แล้วก็สิมีเงิน เออ ได้ สิได้มีเงินเข้าจั่งซั้นจั่งซี้น่ะจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้มัน อืม มันยังบ่ มัน มันยังบ่เห็นอิหยัง แล้วก็ถ้าสมมุติลูกเต้าทางบ้านพ่อแม่จ้าเดือดร้อน คือว่า คือว่าต้องการใช้เงิน คือว่าต้องการความช่วยเหลือ จั่งซี้ก็คือ คือว่าเจ้าของก็คือมานั่งหนักใจ มาคือมาหนักใจคักแท้ เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ ไอ้ ขึ้นชื่อว่า ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่ง ยังให้พ่อให้แม่ทุกข์อยู่ยาก ยังให้ลูกให้เต้าอยู่ทุกข์อยู่ยากอยู่ อนาคต อนาคตจ้ะ ถามว่ามันท้อบ่พี่น้อง มันก็ท้อเป็นบางครั้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้า ถ้าการท้อแล้ว ถ้าการท้อแล้ว แล้วมันเฮ็ดให้อิหยังดีขึ้น มันก็ มันก็คือว่าล่ะจ้ะ มัน มันก็ถอยบ่ได้จ้ะพี่น้อง มัน มัน คนเรามันก็ต้องมีความท้อ มันต้องมีความท้อเนาะพี่น้อง ความท้อจ้ะ มันบ่ว่าแต่ผู้ใดจ้ะ บ่ บ่ บ่แค่ แค่น้องเล็กดอก ทุกคนก็ต้องมีช่วงใดช่วงหนึ่งที่ว่าท้อ ท้อกับชีวิต ท้อที่แบบว่าต่างต่างแหละจ้ะ บ่แม่นแค่เรื่อง เรื่อง เรื่องภาษา บ่แม่นแค่เรื่องการเป็นอยู่จ้ะ ทุกคนก็น่าสิมีแตกต่างกันไปจ้ะพี่น้อง แต่น้องเล็กก็คือมื้อนี้คือรู้สึกว่าท้อหลาย ท้อ ท้อแล้วก็เมื่อยพี่น้อง เหลียวบ่เห็นอนาคต อนาคตอันคืออนางอ <laughs> จ้าเมื่อย ถามว่ามีความสุขบ่พี่น้อง มีความสุขอยู่จ้ะ มีความสุข แต่ว่าถามว่ามันสุขใจบ่ มันก็เป็นบางครั้งบางคราวเนาะพี่น้อง แต่ถามว่าถ้าสิให้ดีก็คือพ่อแม่ลูกเต้าเราก็คือบ่ได้อยู่ลำบากจ้ะ มีอันใดก็คืออยากกินอิหยังก็คือได้กินนำเพิ่น มีหยังก็คือพอได้จับจ่ายใช้สอยไปจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ถ้า ถ้า ถ้าเวลาเดือดร้อนจั่งซี้ก็บ่ได้ว่าสิไปแล่นตำซ้ายตำขวา ไป ไปน้อยหน้าต่ำตาไผ ไปหมอบ ไปคล้ายคล้ายว่าแล่น แล่นหายืมเงินผู้นั้นผู้นี้น่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะมัน มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ เราอิหยังที่ช่วยบ่สามารถช่วยครอบครัว บ่สามารถช่วยพ่อช่วยแม่ลูกเต้าได้เลยเหรอ คือ คือขี้ร้ายแท้จั่งซี้น่ะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยมา มันก็เลยมาน้อยใจ น้อยใจในตัวเจ้าของว่า เจ้าของคือขี้ร้ายแท้ซั้นเดะพี่น้อง คือคำว่าขี้ร้ายนี่ก็คือคักเติบแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ร้าย คนอิหยังไปขี้ร้ายคักขี้ร้ายแหน่แท้ นั่งอ่านหนังสือจ้ะ อ่านหนังสือแล้วก็เบิ่ง เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ไปจ้ะพี่น้อง ก็เลย ห่าลางเที่ยก็ ห่าลางเที่ยก็เพลินอยู่จ้ะ ห่าลางเที่ยก็ ห่าลางเที่ยมันก็ มันก็งก งกกลับมา วกกลับมาคือเก่าเนาะจ้ะ เรื่อง เรื่องเก่าเก่าเดิมเดิมที่ว่า ที่ว่ามัน มัน มันบ่สามารถแก้ได้น่ะจ้ะพี่น้อง มัน มันแก้บ่ได้เลยจ้ะ มันก็เลยกลายเป็นมันเมื่อยจ้ะ เมื่อย เมื่อยอกเมื่อยใจพี่น้องจ้ะ อากาศก็แฮ่ง <laughs> อากาศก็แฮ่งเป็นตาเมื่อยอกเมื่อยใจจ้ะพี่น้อง อากาศก็ โอ๊ย ตาย ท้อ ท้อหลายพี่น้อง เมื่อย เรียนหนังสือก็ <laughs> บ่รู้เรื่อง เรียนหนังสือก็ปึกปึกพี่น้องจ้ะ งานการก็จักอยู่ไสบาดนี้ แฮ่งอยู่ แฮ่งอยู่เมืองน้อยน้อยจ้ะพี่น้อง แฮ่งอยู่เมืองน้อยน้อยบาดนี้อยู่ไกลความเจริญ อยู่ไกลพี่ไกลน้อง อยู่ไกลหมู่ไกลพวก คือจั่งอยู่ตัวผู้เดียว เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เวลาไอ้ เวลามีปัญหาอิหยังจั่งซี้ก็คล้ายคล้ายว่า อืม โอ๊ย เข้าหน้าหนาวมาแล้วจ้ะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวมาแล้ว พากันดูแลสุขภาพดีดีเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ดาย เตรียม เตรียมไอ้เสื้อผ้าจั่งน้องเล็กนี่ก็คือเตรียมเสื้อผ้าแบบว่าเอาแบบหนาตึ๊บเลยล่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนจ้ะ <laughs> เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ เตรียม เตรียม เตรียมรับมือกับไอ้ความเหน็บหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ได้ ดูแลสุขภาพจ้า หนาวมาแล้วจ้ะ เมืองไทยเราก็ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้า โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ้น้องเล็กก็เมื่อยท้อแค่ก็อยาก อยากหาหม้อง หม้องคุยหม้องเว้าจ้าพี่น้อง จ้า โอเคค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า